ใครไม่แซ่บเชฟแซ่บครับ กับเมนูต้มแซ่บปีกกลาง เมนูคลายหนาว เมนูคลายเหงาของเชฟเลยครับ มาลองทำกันดูครับ แซ่บเข้มข้นจัดจ้านถึงใจเลยครับ เริ่มต้มน้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตร เลยครับ พอน้ำเดือดเชฟก็จะใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนครับ ตามด้วยเครื่องต้มยำเลยนะครับ ข่าหั่นแว่นครับ ตะไคร้ครับ หอมแดงครับ รากผักชีสองรากครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกลงไปด้วยครับ รอให้น้ำเดือดอีกทีครับ ตามด้วยเนื้อไก่ครับ เชฟเลือกใช้ปีกกลาง เจ็ดร้อย กรัมครับ ใส่ลงไปเลย ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ หนึ่งช้อนชาพอครับ ซีอิ๊วดำหวาน หนึ่งช้อนชาครับ รอให้เนื้อสัตว์สุกให้หมดเลยครับ เนื้อไก่เริ่มสุกหมดแล้วครับ เชฟก็จะใส่พริกจินดาแดงซอยครับ ประมาณ สิบ เม็ดครับ น้ำมะขามเปียก สองช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยผักชีใบเลื่อยครับ ดับแก๊สเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวหนึ่งลูกครับ ใครอยากให้เค็มขึ้นมาหน่อยนึงก็ใส่น้ำปลาเพิ่มได้นะครับในตรงนี้ ลองชิมดูครับ แล้วปรับรสชาติเพิ่มเติมได้ตามใจชอบเลยครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เริ่มเครียดแล้วครับ ว่าเชฟจะนำมาเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวดี ช่วยคิดกันหน่อยครับ <laughs> สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกคนขอให้มีความสุขครับ เชฟไปก่อนแล้วครับ